ซึ่งทรงเนี้ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับก็โช้คหลังที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นของ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็คนดูทุกๆคนนะครับผมมาดูทรงรถของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ตัวนี้ของผมเนาะซึ่งทรงเนี้ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผม เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมถึงได้ทรงแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมตัวรถก็จะเป็นทรงเดิมๆนะครับมีแค่การถอดกระจกหน้าออกหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็คันนี้จะไม่มีตะกร้าหน้านะครับผมก็เลย เบิกตะกร้าหน้ามาใส่นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นตะกร้า ของ Honda นะครับก็งานนะครับไม่ใช่งานแท้ศูนย์นะครับก็เป็นงานเบิกปกตินะครับโอเคนะครับผมอันนี้คือส่วนแรกที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมส่วนที่ สองนะครับไล่มาที่ล้อเลยก็แล้วกันนะครับผมล้อนะครับ วงล้อทั้งหน้าหลังนะครับจะเป็นล้อสีส้มแสดๆนะครับนี่สีส้มแสดๆหน้าหลังเลยก็ล้อก็จะเป็นของตลาดทั่วไปนะครับก็ราคาก็ไม่แรงนะครับแล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นล้อแม็ก นะครับติดมาจากโรงงานผมก็ซื้อดุมใหม่ แล้วก็ขึ้นซี่ใหม่นะครับผมซึ่งดุมที่ผมใช้เนาะเดี๋ยวไปดูล้อหลังนะครับ ดุมที่ใช้ก็จะเป็นดุมกระจกนะครับอ่าจะเป็นดุมกระจกซึ่งวิธีการใส่ดุมกระจกนะครับให้ซี่ลวดไม่ขาดนะครับมันก็มี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งปกติแล้วเราซื้อ ล้อมานะครับเขาจะขึ้นซี่มาให้ด้วยนะครับผม เนาะอันนี้คือผมซื้อแบบยกชุดมานะครับเขาก็จะขึ้น มาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ก็ต้องมาถอดออกนะครับถอดออกแล้วก็มาขัด ตรงมุมอย่างนี้นะครับตรงร่อง ของซี่ลวดนะครับลบคม โดยใช้ตะไบ และก็ลูกบอสเล็กนะครับลบคม ถ้าเราไม่ลบนะครับซี่มันจะขาดบ่อยอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใส่ดุมกระจก เงาๆแบบนี้นะครับซึ่ง ซื้อมาแล้วเราก็มาทำแบบที่ผมบอกนะครับแล้วก็ซี่ลวดมันก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะครับมันจะไม่ขาดเนาะนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงล้อนะครับเนาะหน้าหลังก็เป็นสีเดียวกันนะครับเป็นสีส้มแสบๆนะครับโอเคนะครับผมส่วนต่อไป ยางนะครับ ยางที่ผมใส่ นะครับข้างหลังอ่ามาดูข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหลังจะเป็นของ มิชลินนะครับตัว City Pro นะครับเบอร์ยางก็จะเป็น เจ็ดสิบ เก้าสิบ สิบเจ็ด นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงใส่ของมิชลินนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูยางนะครับผมที่ผม เปลี่ยนมานะครับ ระยะเวลาการใช้เฉลี่ยแล้วนะครับตกเดือนละหนึ่งเส้นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเอายางให้ดูนะ นะครับ อันนี้คือยางที่ผ่านการใช้จากผมเนาะแรกๆเลยผมก็จะแบบว่าคือใช้ยางเล็กเล็กจัดเลยนะครับนี่ ทรงแรกๆที่ผมทำเนาะซึ่งพอใช้งานแล้วมันก็ไม่ไหวนะคนดูก็คือผมก็ขยับไซส์ขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหกสิบ เก้าสิบของคาเมลซึ่งตัวนี้ใช้ไม่ถึงเดือนนะครับนี่ดูดิไม่ถึงเดือนก็คือดอกหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นยางเดิมนะครับผมนี่ยางเดิมยางเดิมติดรถเลยก็จะเป็นแปดสิบ เก้าสิบ นะครับซึ่งมันก็ ใหญ่เกินนะครับผมใหญ่เกินเนาะก็อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่ประมาณสองเดือนนะก็หมดแล้วนะครับก็เลยมา เลือกใช้ของ มิชลินนะครับผมตัว City Pro เพราะว่าเขาบอกว่าทนต่อการทิ่มบาดอะไรประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผมว่ามันจะทนนานขนาดไหนเนาะส่วนข้างหน้านะครับยางหน้านี้ จะเป็นเบอร์ หกสิบ เก้าสิบ นะครับ นี่ยางหน้า หกสิบ เก้าสิบ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่เป็นของคาเมลอยู่นะผมก็ซื้อของมิชลินมาแล้วแหละแต่ว่ารอที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคือผมจะตึงซี่ลวดใหม่ด้วยนะครับรู้สึกว่าซี่ลวดมันจะหย่อนๆนิดนึงนะผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนยางครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนใส่ของมิชลินไปเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของยางเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วน ชุดหน้านะครับผมปั๊มล่างยังเป็นปั๊มเดิมจานเบรกก็เป็นจานเบรกเดิมอยู่นะครับแล้วก็สายเบรกก็ยังเป็นสายเดิมเดิมๆของโรงงานนะครับผมว่าผมจะไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับจะไม่เปลี่ยนเลยแหละอ่าเพราะว่าผมจะเน้นเดิมๆนะครับให้มันเป็นแบบทรงเดิมๆมากที่สุดนะครับอันนี้คือในส่วนของชุดหน้านะครับชุดเบรกเนาะส่วน ข้างหลังนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือโช้คหลังจะเห็นแบบเด่นๆเลยนะครับก็โช้คหลังที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นของนี่แหละครับอย่างที่เห็นเนาะประมาณนี้ก็ความสูงของโช้คหลังจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ถามว่าโช้คเดิมมันเท่าไหร่ผมก็เออลืมลืมวัดเนาะแต่ก็คือเทียบกับ ความสูงนะครับกับโช้คเดิมอ่ะ มีระยะที่ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันอยู่ทรงการขับก็ขับง่ายๆนะครับกับโช้คของตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของโช้คที่เปลี่ยนมานะครับพวกครอบโซ่บางโซ่อะไรก็ใส่ปกติอยู่นะครับเวลาเรามองดูมันก็จะแบบ เข้ารูปกันพอดีนะครับ เนาะก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะถามว่านะครับผมใส่โช้คตัวนี้มันไม่ติดบางโซ่เหรอบางโซ่ผมไม่ได้ทุบนะครับไม่ได้ทุบไม่ได้หลบก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับเห็นไหม มันก็ไม่ชนเนาะตากล้องเนาะไม่ชนเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่ตัดต้องตัดพวกเฟรมข้างล่างนะครับ อ่าตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่ามันจะติดไอตัวกระบอก นะครับตัวกระบอกแก๊สของโช้คนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือ ในส่วนของเฟรมนะครับส่วนเครื่องตัวนี้นะครับผม ของของผมเนาะ ตัวเครื่องยังไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับยังเป็นสเต็ปเดิมๆของโรงงานนะครับ ชุดชุดบนเดิม ชุดคลัตช์เดิมนะครับแต่ว่า เดิมๆของเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับชุดคลัตช์ของมันอ่ะเดิมๆของศูนย์เลยนะครับผมเขาจะตั้งมาแบบว่า ให้มันเกือบจะลื่นนะผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งคลัตช์ตั้งยังไงไม่ให้มันลื่นนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราตั้งไปแล้วนะครับหลังจากที่ผมตั้งไปแล้วเนี่ย อาการคลัตช์ลื่นมันก็ไม่มีนะครับผมขี่ดีขึ้นขับดีขึ้นออกตัวดีขึ้นนะครับผมกดออกได้นะครับผมก็มาดูในส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับ ท่อตัวนี้นะครับผมผมเลือกใช้ของ NGT Exhaust Pipe นะครับก็จะเป็นท่อ ผ่า ไส้ตะแกรงนะครับ ผ่าเปิดไส้ตะแกรงเสียงก็จะนุ่มๆนะครับอ่าแต่ตัวนี้ ก็มีการ ทำขึ้นสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับคอก็จะเป็นคอไล่สเต็ปนะครับ คอไล่สเต็ปขึ้นมานะครับ อ่าได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นคอแบบ slip on นะครับแบบสวมเร็วแล้วก็มีสปริงล็อกไว้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็คนดูทุกๆคนเนาะที่สนใจท่อนะครับผมสามารถ inbox เข้ามาได้ ยังเพจของ NuT EATo นะครับผมก็จะได้ท่อ แบบนี้ไปใส่กันนะครับส่วนท่อก็จะเป็นท่องานดิบเนาะนะครับผมแต่อันนี้ก็คือผมทำสีนะครับจริงๆแล้วมันเป็นท่องานดิบนะครับผมเป็นแบบปลายสามรูเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ทรงก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับว่า มันเป็นยังไงอ่ะลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคนดูก็คือ คันนี้นะครับผมได้มีการ remap นะครับ remap ใหม่ขึ้นมาเนาะก็ การ remap ก็ผมก็จัดการเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับผม สตาร์ทง่ายๆนะครับผมครั้งเดียว โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ เสียงท่อของ NGT Exhaust ไปนะครับผมกับสเต็ปเดิมๆนะครับแล้วก็มีการ remap นิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไป